Skin ใหม่ของไวโอเลตลูกสาว จี เอ็ม เข้านะครับผมแต่เดือนนี้ผมเสียตังค์ไปเยอะมากแทบจะไม่มีตังค์กินข้าวแล้วแต่ก็ซื้อ <laughs> ดีนะมีคน donate เป็นคนสนับสนุนกราบขอบคุณทุกคนทุกท่านเถอะ เอาเป็นว่ากล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับและคุณผู้ชมผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะแล้วสิ่งที่คุณกำลังรับชมในวันนี้ก็คือ skin ใหม่ของลูกสาว จี เอ็ม ไวโอเลตดิมังกรจริงๆแล้วผมไปดูรีวิว skin นี้มาคร่าวๆนะครับผมบอกไว้เลยว่าสวยมากๆโดยเฉพาะท่า ulti ของนางนะครับผม สิบเต็มสิบและเดือนนี้เป็นเดือนที่ skin เข้าเยอะมากแต่ละตัวแพงๆทั้งนั้นตังจะกินข้าวก็ยังไม่มีแต่ skin ก็ต้องเติมดังนั้นลง rank เลยเราต้องได้เล่น carry เราต้องได้เล่น carry ดังนั้นกดย้ำๆเลยย้ำๆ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 ย้ำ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 ที่ตำแหน่งของ carry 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 เราต้องได้เล่น carry เพราะเราซื้อ skin ไปแล้วเราต้องได้เล่น carry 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 โอ้ยรีบกดสักทีทีเพื่อน ย้ำจนนิ้วจะเคล็ดอยู่แล้วเนี่ยเพื่อนจ๋าเร็ว carry เรียบร้อยวู้เฮ้ยเพื่อนอย่าแย่งดิไม่เอา เฮ้ยไม่เอา เฮ้ยเอาจริงดิ อย่างน้อยกดให้เคนก็ยังดีนะ ฮัลโหล bro โล เพื่อนเออ mage ไปเลยก็ ผมนี่เอ๋เลยครับอิลูเมียโว้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ข้อพิพากับแม่จะวีนให้
อ้าวแล้วสรุป skin ไวโอเลตอ่ะ
เอาไว้ตาหน้าตานี้แม่ขอวีน
อ้าวงงงงงงกันทั้งแถบทั้งคนดูทั้งคนพากย์ทั้งคนตบมุกเอางงกระทั่งแมวในห้อง
และถ้าใครต้องการจะเติมเกมก็ได้เลยเพจพ่อมดแค่ว่าแพรสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่เพจไอดีเท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างถูกกว่าเติมเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์และอย่าลืมซ้าย <laughs> ซ้ายมานะ <laughs> อย่าลืมซ้ายมานะ <laughs> อย่าลืมใช้ส่วนลดของจ่างูใต้ description นะครับผมลดไปเลยอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ <laughs> ซ้าย
ล่าสุดเอกูเป็นคนอีสานไปซะแล้ว
อิลูเมียค่ะจำไว้นะคะเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องนี่เลยเพจเจยุ้ยเติมเกม
เจยุ้ยนี่มันซื้อครบทุกตัวหรือยังวะเนี่ย
ตอนนี้แม่จะวีนไม่สนโลกและโลกไม่ต้องมาสนแม่คืนฉันจะวีนวีนแบบสุดเหวี่ยงวีนแบบวีน จะวีนแล้วก็วีนต่อไปเรื่อยๆวีนไม่สนใครและใครไม่ต้องมาสนฉัน
สนกูบ้างก็ดี
และเกมนี้มันคืออะไรวะเลือกตำแหน่งก่อนจะได้เล่นอีกตำแหน่งเนี่ยมันคืออีหยังแล้วจะไม่ให้แม่วีนได้ยังไงล่ะ
โอ้ยเอ๋ครับหยุดวีนทีเถอะ
อีลูเมียค่ะกูเชื่ออีลูเมียค่ะไอ้นี่ก็ลำจังเลยเฮ้ยลำอะไรนักหนาที่บ้านเป็นหมอลำหรือไงอ้าวพาใครตายวะเนี่ยแล้วคุณลีนเกี่ยวอะไรและสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบ win win
โอ้ยเอ๋เอ๋อย่าวีนสิเอ๋
อีลูเมียค่ะสะกดอีกครั้งนะคะอีลูเมียไว้และที่สำคัญเกมนี้มันไม่มีอะไรน่าเจ็บใจไปมากกว่านี้แล้วถึงจะชนะมาได้ถึงจะคะแนนดี แต่กูได้ที่สอง ได้ที่สองอีลูเมียได้ที่สองและคนนี้ได้ เอ็ม วี พี Come on กูจะแย่งตำแหน่งกู
โอ้โหฆ่าไปตั้งยี่สิบเอ็ดตัว
ส่วนกู assist ไปแล้วตั้งยี่สิบห้า
เจ๊ก็แพ้อยู่ดีอ่ะ
เริ่มต้นเกมใหม่มาผมก็เลือกไม่ทันเขาอีก
สุดท้ายต้องได้เล่น off เล่นก็เล่นวะ
เอาจริงนะมึงจะได้รีวิว skin ไวโอเลตกี่โมง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข้อพิมหากับฉีแบบวินวิน
นี่เสียงวีนนั่นเหรอเทียบกับเสียงอีเอวีนเมื่อกี้มันคนละเรื่องกันเลยนะ
อิลูเมียค่ะขออนุญาตวีนแบบไม่สนเลนเลยแล้วกันนะคะ
โอ้ โห อยู่เอง
หายไปไหน
อยู่ยังไง
นี่ไงไม่สนเลนไม่สนอะไรทั้งสิ้น
ดิจิตอลเลย ดิจิตอลเลย
ได้เจื้อ
ดิจิตอลเลยดิจิตอลเลยโอ้โอ้โอ้ดิจิตอล นะโอ้โหเออ
เข้ามาตรงนี้สิหมัดสลับ
เออเออ
เปา
ไม่ได้สวนเลย
ฉีจะวีนจะวีนได้ถึงที่สุดเจ็บใจไม่ใช่ว่าพ่อเขาแยกแต่เลือกไม่ทันเขา
ดิจิตอลเลยดิจิตอลโอ้โห เดี๋ยวโลกเลือกไม่ทันเขานี่ก็วีนได้เหรอ
และสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงาม
ถามจริงคนดูจะได้ดูรีวิว skin ไวโอเลตกี่โมงเนี่ย
ในที่สุดก็ได้สักทีได้ตำแหน่ง carry แล้วเว้ยมาจ้าดูฉากเปิดตัวอีกหนึ่งรอบ
เฮ้ยลืมไปแล้วว่ากี่คูปองเลยที่สำคัญตังจะไม่มีแล้วแต่ของมันต้องมีว่าแต่คลิปนี้คลิป
อะไรอะไรนะแทบจะลืมไปแล้วเนี่ยแต่รวมๆแล้วสวยสวยมากประตูนี่โกคุมงเขียวปะเนี่ยแล้วก็มังกรเออ ทำไมแลดูสวยกว่าเวเลสอีกวะเนี่ยแต่ตัวโมเดลเวเลสก็ล้านเต็มสิบ แต่เอฟเฟกต์ไวโอเลตน่าจะสวยกว่า
ในที่สุดก็ได้เล่นสักที
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข้อได้พิมหากาพย์ลูก จี เอ็ม มาแล้วค่ะ
โอ้ในที่สุดก็มาสักทีก่อนหน้านี้ทั้งฉีทั้งอีเอวีนกันใหญ่
อิลูเมียค่ะก่อนอื่นเลยเราต้องดูท่า warp กันก่อนจู จู ว้าวว้าว ใช้ได้
ให้ตายเหอะคนดูรอมาเกือบห้านาทีเพิ่งได้ดูท่าวาร์ป
และถ้าเราวิ่งเล่นไปสักพักนะคะเราจะขี่หัวน้อนมังกรแงนแงนแงนเต็มสิบ
กูหักหมดอะทารุณกรรมสัตว์
และนี่คือ skill หนึ่งปุ้งสวยหรู
โอ้โหมันใช้มังกรยิงนะน่ะ
และนี่คือ skill หนึ่งและตามด้วย skill สองอุ้ย มังกรขดตัวกันเป็นอุนจิ
แล้วมันก็เหมือนจริงด้วยนะน่ะ
และขอบอกไปก่อนว่าท่า ulti ของหนูนี่สวยงามมาก ปุ้มปุ้มเป็นเหมือนประตูชัยเลยอะหรือไม่ก็เสาชิงช้าแถวประเทศไทยอะ
เอาละรีวิว skin ครบหมดแล้วได้เวลาจัดหนัก
แพ้เหมียนหมาเลยลืมบอก จี เอ็ม ไงบอกแค่ว่าจะมารีวิว skin ไม่ได้บอกว่าจะเอาชนะ จี เอ็ม ก็เลยปรับให้แพ้
มันทำได้ด้วยเหรอวะ
และเกมต่อมาคืออีอย่างวะเนี่ย ออฟสอง what the
ไม่มีเบสเฮ้ย
นี่แหละวันธรรมดาในฟลอริดา
คนฟลอริดาเขาเลือกตำแหน่งกันแบบนี้เหรอวะ
เอาเป็นว่าเกมนี้ขออนุญาตเอาจริงเลยแล้วกันนะครับผมจริงๆเกมที่แล้วก็เอาจริงแหละแต่กากเอง
ขออนุญาตเปลี่ยนเสียงคนตบมุกเพราะเจ็บคอ
เกมนี้ขออนุญาตไม่พูดพร่ำทำ
ว้ายสไลด์ผิดจะสไลด์หน้าจอ skill สองแหมลากลงมาหน้าจอเกือบหลุด
เกมที่แล้วผมเล่นกลัวไปหน่อยนะครับผมดังนั้น
เกมนี้บ่ย่านอะไรเลยทั้งสิ้นมีจังหวะยิงยิงยิงอย่างเดียวยิงเออ
แต่ skin สวยมากเอาดีเอฟเฟกต์สวยทุกอย่างสวยลงตัวแต่ถ้าเรื่องโมเดลสวยที่ผมอยากให้เจเวเลสเป็นอันดับหนึ่งในดวงใจว่ะถูกใจอะเจ
มากมากๆเลยเฮ้ยใจเย็นก่ อนพ่อหูทวนลมเฮ้ยเพื่อน
นั่นแหละขอบคุณมีนา My Hero
ทุกคนมาเติมแล้วจ้ามาเติมแล้วจ้าเอ้ยเอ๊ะแข็งแบบนี้ก็ยัดหน้าเลยหนึ่งที
bye bye และเกมนี้คืออะไรวะเนี่ย เห็นไหมว่า carry โดนกดเมื่อไหร่ mage จะลงมาช่วยว่า mage where are mage mage อยู่ไสมีหน้าเห็น mage ไหมเกมนี้ไม่มี mage ค่ะ
อุ้ยตายแล้วลืมไปว่าเกมนี้ไม่มี mage เลยนี่หว่าเฮ้ย
ชนะได้ไหมเนี่ย
และนี่คือการเรียกตำแหน่งในรัฐฟลอริดาโถชีวิตอ้าวหูเล่นผมแล้วแต่โทษดีพี่ผมมีแข็งเฮ้ยอย่า
ตายอยู่ดี
โอ้ยในที่สุด mage ก็มาเติมแล้วเว้ย mage ทีมเขาอะ
คุณผู้ชมครับหากผมเล่น mage เล่น off เนี่ยผมยังสามารถเอาตัวรอดเองได้อยู่นะแต่พอมาเล่น
carry นี่แบบ
มันจะเยอะไปไหนเนี่ยรู้ว่าเป็น carry รู้ว่าต้องโดนกดแต่มันต้องขนาดนี้เลย
เลยไหมน้ำนับรวมนี่สี่ตรีเลยนะแปดขาเลยนะลูกเอาจริงดิกะไม่ให้ผมได้ฟาร์มเลยโอ้โหพี่โอเค เอาป้อมผมไปเลยพี่เอาไปเลย
แต่ใจเรายังสู้ไงยังหาจังหวะฟาร์มยังสู้ต่อได้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ย
กูไม่อยากสู้แล้ว
เดี๋ยวรอเลดเจอกูมาจ้า มาเติมแล้วได้เวลายิงโอ้โอ้โอ้ยิงยิงเอ้ยทำไมเหมือน damage ไม่เข้าเลยว่ายิงโอ้ย ยิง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 โอ้โห
เฮ้ยมันทำไมเหมือน damage ไม่เข้าวะ
วัวลูนเวทมาปะเนี่ยยิงยิงโอ้โอ้ยหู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 ถอยถอยถอยเพื่อนถอยและเกมนี้ mage หายหัวไปไหนว่าไม่มาเติมเลยเว้ยยิงยิงโอ้โหยิงตัวนี้เข้าใกล้ไม่ได้ไม่งั้นตายเลยยิงยิง ยิงเอาอย่างเพื่อนเต็มหัวได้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 
มีภูเขาขันกว้างขันควักขวางกว้างขวาง
กั้นระหว่างเลยมันออกเสียงยากเลยเว้ย
โอ้ไม่ไหวว่ะไปไม่ถึงว่ะเพื่อน
เพื่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้นี่ก็โอ้โหโอ้ยโอ้ย
มันยังไม่แรงอะตอนนี้ยังไม่แรงอะรอของแป๊บนึง
ทักทายครับทักทายครับมาทักทายครับพี่ทักทายครับผมเอ๊ะเอ๊ะไม่โดน
เอตอนนี้ชักแย่แล้วล่ะสิ
มูหลาดระวังนะมันมีคนรอดักเงานายอยู่มูหลาดเรียบเลยระเบิดโอ้ยไอหูสาธิตใจเย็น
โอ้เอาเฮ้ยเหลือตูคนเดียวนี่หว่า ชิปเปกแล้วชิปเปกแล้วจ้า เอาไงดีกับชีวิตวะเนี่ยจะแพ้แล้วอะฮะ เอาได้คิวได้ไงวะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ได้คิวสาธิตได้ไงวะเฮ้ยดึงสวยจังเลยจังหวะนี้ตีจริงยิงโอ้
เกือบตายเกือบหลับนะ
แต่ก็ยังกลับมาได้จ้าโอ้ยสวยสวยสวยยิงยิงโอ้ยกิ้งไปโดนภูเขาขวางกั้นขันกว้างเราแท้ๆตามสุดเพื่อนเรามาเพื่อจบเกม
โอ้โหโอ้โหไอรีก็สุดเกินเพื่อนไอรีเพื่อนโอ้โหแล้วเอาสุดด้วย
วะได้ได้ได้ยัย
เกมนี้สูสีเว้ยสูสีเว้ยเกมนี้มันเกมที่แล้วอะยับ <laughs> ยับแบบยับยู่ยี่ตะบี้ตะบันเลยละจ้าโอ้โหดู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 มันเหลือแต่ตัวอันตรายทั้งนั้นเลยโอ้แม่งนี่ไงยิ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 งเฮ้ยไม่ไม่ตายตามสิเลิศเลอ perfect จบบ้านเลยจ้ะเฮ้ย สุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามเอ๊ะทำไม อี พี นี้เจ็บคอจังเลยวะ
น่าจะเพราะว่าภาคงานมาหลายวันด้วยแต่คอตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วโอ้ยเพี้ยนเพราะเราไม่เพี้ยน
เป็นไงกันบ้างครับผมในคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับหากมีอะไรที่ผิดพลาดไปอะไรที่ทำให้ไม่พอใจนะกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะครับผมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับเพราะทางสารคามอยู่ๆก็ครึ้มก็หนาวแล้วก็ลมพัดไอ้ที่กันแดดหน้าบ้านผมพังอีกแล้วเป็นรอบที่ล้านแล้วมั้งเนี่ยอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับผมและก็ขอให้เจอแต่ความสุขความเครียดมาลายหายไปนะครับผมถ้าเครียดเครียดหรืออะไรก็มาดูช่องผมได้มีอยู่สองกรณีหนึ่งหายเครียดสองกับเครียดหนักกว่าเดิมนะจ๊ะเอาเป็นว่าขออนุญาตพักผ่อนแล้วนะคอไม่ไหวแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายรักนะมั่ว